สวัสดีครับผม Toffi Sticker นะครับ ร้าน Toffi Sticker ของผมก็จะอยู่ที่จังหวัดสระบุรีอำเภอพระพุทธบาท วันนี้ผมมาส่งงานVolkswagen Jetta ปี 1995 ที่ทำออกมาคล้ายกับในหนัง Fast and Furious ภาคแรกนะครับ เป็นรถนายช่างเจสซี่ ซึ่งอยู่ในภาคแรกแล้วเป็นทีมของดอมินิกโทเรโตตัวเนี้ย พี่เดี่ยวส่งมาให้ผมได้ทำการแต่งลาย คันนี้เป็นคันที่ 2 แล้วที่พี่เดี่ยวส่งมาจะมีอีกหนึ่งคันคล้ายเคียงกัน แต่ว่าจะต่างกันที่ล้อแม็กอีกคันหนึ่งจะเป็นล้อแม็กเลนโซ่คันนี้เป็นล้อแม็กของเอ็นไกผมทำการ ตกแต่งได้ 2 วัน ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมได้นำไปถ่ายทำเล่นอยู่ช็อตหนึ่งเดี๋ยวจะมีวิดีโอ ให้ชมครับสักแป๊บหนึ่งมันเป็นคลิปล้อเลียนนิดหน่อย
I'm so sorry. I don't know what I'm doing, Dom. I'm so scared right now. I don't know what's going on. Jess, what do you think? I don't know. I'm dead. I'm sorry.
เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนติดตั้งและหลังติดตั้งว่ามันมีความแตกต่างกันมากแค่ไหนระหว่างรถเดิมๆกับรถแต่งลายแล้ว คันนี้ก็จะเป็นลาย ซิ่งเหมือนในหนังภาคแรกเลย คือเราถอดแบบมาทุกรายละเอียด ให้เหมือนกับใน Fast and Furious คล้ายๆตัวจริงเลยนะครับแต่อันนี้เราทำขึ้นมา เป็น Fast and Furious เจสซี่เมืองไทย สังเกตนะครับจะมีรูปอัศวิน ลายหน้าฝาโปรง มีคาดหน้า สติ๊กเกอร์ซุ้มล้อด้านหน้าด้านท้าย ก็คือว่าทางเรา จบให้ที่รอบคันเลย มีตกแต่งใส่โลโก้เข้าไปนิดหน่อย ก็คือคล้ายๆกับตามแบบในหนังนะครับ จะมีลายสปอนเซอร์ที่ อันนี้ถอดแบบมาเลยให้คล้ายๆกับเหมือนเลยแหละครับ รายละเอียดคร่าวๆก็ประมาณนี้ สังเกตตัวอัศวินนะครับเดี๋ยวเรามาซูมดูใกล้ๆแล้วก็ดูงานกันนะครับมันเป็นงานตัดล้วนๆครับจะเป็นงานไดคัตซึ่งใช้คัตเตอร์ ตัดตามคำสั่งที่ผมเขียนไว้ จะดูครับรายละเอียด detail ตัวนี้งานละเอียด ไม่ใช่งานพิมพ์นะครับเป็นงานตัดไดคัตล้วนๆตัวนี้จะ ให้มิติและความสวยงาม ก็อีกมุมหนึ่งของงานสติ๊กเกอร์ครับจะมีความแตกต่างจากงานพิมพ์ ความสวยจะคนละแบบ แต่อันนี้ผมมองว่า ใกล้เคียง ก็ยังไงลองดูงานแล้วก็ดูรอบๆคันดูครับ ปีกสปอยเลอร์ ด้านหน้าด้านท้ายสติ๊กเกอร์ผมจะตกแต่งก็คือเก็บรายละเอียดมาทุกส่วนทุกจุดของในหนังที่มีนะครับ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบลายเกี่ยวกับ Fast and Furious นะครับผมมีให้เลือกทุกลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายโตเกียวดริฟต์ลายเจสซ่า ไบรอันโอคอนเนอร์หรือลายรถซิ่งในหนังผมมีหลากหลายลายนอกเหนือจากลายเดอะฟาสแล้ว ยังมีลายรถซิ่งต่างๆลายแถบข้าง ลายรถแข่งลายรถสนามเรามาคุยมาตกลงกันนะครับลายไม่จำเป็นนะครับที่ว่าจะต้องอิงอะไรกับ ตัวแบบอะไรมากเราสามารถดัดแปลง สามารถมาทำในแนวทางที่เราชอบหรือจะ วาดรายละเอียดมาหรือจะให้ผมออกแบบให้หรือมีแบบมาเองอย่างนี้ก็ได้หมดนะครับทางร้านรับทำหมด แบบไม่มีตายตัวนะครับเพราะว่าขนาดแต่รถแต่ละคันไม่เท่ากัน อาจจะมียืดหยุ่นซ้ายขวาบนล่างอะไรอย่างนี้เล็กบ้างใหญ่บ้างเราสามารถกำหนดทุกอย่างตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับว่า รถคันนี้จะใส่ลายนี้ได้ไหมรถคันนี้จะตกแต่งแบบนี้ได้ไหมคือทางเราสามารถ custom ได้เป็นงานของทางร้าน ทางร้านเราทำได้หมดทุกอย่างครับก็ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับทางเพจ Toffi Sticker Shop หรือทางช่อง YouTube Custom Design นะครับ